สวัสดีนะครับนะมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องตาต้าวิเคราะห์บอลนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์บอล3คู่เช่นเดิมนะครับนะมาดูที่คู่แรกกันเลยนะครับเป็นลีกบุนเดสลีกานะครับใน เป็นคู่นะครับนะเลเวอร์คูเช่นพบกับไมค์นะฮะ สถิติพบกันล่าสุดนะครับของคู่นี้นะครับนะ เลเวอร์เอาชนะไมค์3-0นะครับฟอร์มการเล่นล่าสุดของทั้งสองทีมบ้างนะครับนะผลงานล่าสุดนะครับของเลเวอร์คูเช่นนะฮะ เลเวอร์นะครับอ่านผิดนะพี่นะเลเวอร์คูเช่นนะครับฟอร์มการเล่นนะ ล่าสุดนะครับ ชนะ5นะครับเสมอ1นะครับแพ้0ยิงได้13ประตูและเสีย5ประตูจากการลงสนาม6นัดนะครับมาดูทางไม้บ้างนะครับ ชนะ1เสมอ2แพ้3ยิงได้4ประตูและเสีย7ประตูจากการลงสนาม6นัดเช่นกันนะครับ มาดูฟอร์มการเล่นในบ้านและนอกบ้านของทั้ง2ทีมบ้างนะครับนะ ผลงานล่าสุดของ เลเวอร์นะครับนะ ในบ้านนะครับชนะ4นะครับนะเสมอ1แพ้0ยิงได้13ประตูเสียเพียง2ประตูจากการลงสนาม5นัดนะครับมาดูฝั่ง ทีมเยือนบ้างนะครับนะ ชนะ0นะครับเสมอ3แพ้2ยิงได้3ประตูและเสีย6ประตูจากการลงสนาม5นัดนะครับ คู่นี้นะผมว่าไปทาง เลเวอร์คูเช่นดีกว่านะครับนะ ต่อไปนะครับเป็นคู่โบโลญญาพบกับเวโรนานะฮะ ลีกนะครับนะ เซเรียอาอิตาลีนะครับนะสถิติพบกันล่าสุดนะคู่นี้นะโบโลญญาเอาชนะ เวโรนานะครับนะ2-0นะครับเอามาดูฟอร์มการเล่นล่าสุดนะครับ6นัดล่าสุดของทั้ง2ทีมบ้างนะครับนะผลงานล่าสุดของ โบโลญญานะครับนะ ชนะ4นะครับเสมอ1แพ้1ยิงได้ถึง15ประตูและเสีย7ประตูจากการลงสนาม6นัดนะครับมาดู ฝั่งเวโรนาบ้างนะครับชนะ1นะครับนะเสมอ3แพ้2ยิงได้7ประตูและเสีย8ประตูจากการลงสนาม5นัดนะครับ มาดูฟอร์มการเล่นในบ้านและนอกบ้านของทั้ง2ทีม5นัดบ้างนะครับนะ5นัดที่ผ่านมานะครับ ฟอร์มการเล่น ของโบโลญญานะครับนะ ของโบโลญญานะครับนะชนะ4นะครับเสมอ1แพ้0ยิงได้12ประตูและเสีย เพียง3ประตูจากการลงสนาม5นัดนะมาดูฝั่งทีมเยือนบ้างนะครับเวโรนานะครับนะ ชนะ0นะครับแพ้1เสีย4นะครับนะแพ้4นะครับนะยิงได้3ประตูนะครับเสีย7ประตูจากการลงสนาม5นัดนะทีมนี้ก็ไปทาง โบโลญญาเลยนะครับนะไปเร็วๆเลยนะครับนะ ไม่พูดมากมากเรื่องเนาะมาดูนะครับ มาดูคู่ต่อไปบ้างนะครับนะเป็นเลอันโซเซียดาดพบกับนะครับ บียาลีบอก บียาเลอันน่าจะใช่นะครับนะสถิติพบกันล่าสุดนะครับของคู่นี้นะครับนะฟอร์มการเล่นล่าสุดของทั้งสองทีม6นัดที่ผ่านมานะครับ พี่ พูดผิดนะฮะพี่นะต้องขออภัยด้วยนะครับสถิติพบกันล่าสุดนะของทั้งสองทีมนะครับนะเลอันโซเซียดัดนะครับเอาชนะบียาเลอันไป3-0เลยนะครับมาดูฟอร์มการเล่นล่าสุดนะ ฟอร์มการเล่นล่าสุดของทั้งสองทีม6นัดที่ผ่านมานะครับนะผลงานล่าสุดของเลอันโซเซียดัดนะครับชนะ1เสมอ3แพ้2ยิงได้2ประตูและเสีย4ประตูจากการลงสนาม6นัดที่ผ่านมานะครับมาดูนะครับนะฝั่ง บียาบ้างนะครับนะชนะ1นะครับเสมอ4แพ้1ยิงได้8นะครับนะ เสีย9ประตูจากการลงสนาม5นัดนะครับ6นัดนะครับนะพูดผิดนะมาดูฟอร์มการเล่นในบ้านและนอกบ้านของทั้งสองทีม5นัดที่ผ่านมานะครับนะผลงานในบ้านและนอกบ้านนะครับของเลอันนะครับนะ ยังไม่แพ้นะครับนะ ยังไม่ชนะนะครับดูผิดนะครับนะยังไม่ชนะนะครับชนะ0แพ้1เสมอ4ยิงได้1ประตูนะครับเสีย2ประตูจากการลงสนาม5นัดนะครับมาดูฝั่งของทีมเยือนบ้างนะครับบียาเรอันนะครับนะชนะนะครับ1เสมอนะครับ2แพ้2ยิงได้8ประตูและเสีย11ประตูจากการลงสนาม5นัดนะครับ คู่นี้นะครับนะไปทางเลอันโซเซียดัดเลยนะครับ แล้วแต่คุณพี่นะครับนะพี่ๆน้องๆนะครับว่าจะตามหรือไม่ตามนะครับนะ คลิปสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับนะผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับนะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ